มันต้องแบบนี้ถึงจะมีความมั่นใจบอกเลยโอเคนี่เห็นไหมายสบายดีฟีบาสตีทุกคนสวัสดีครับโอเคทุกคนก็บวมีอย่างไรเมื่อนี้จ็จะพาทุกคนมาเบิ่งงานที่บาสตีกําลังจะเห็ดนหรือว่าเอาง่ายก็คือตีฝาเห็ดโค้งฝาเห็ดฝาให้แม่นะก็จะเป็นฝาแบบสอนลุ่มอ่ะทุกคนซึ่งก้อนนันนี้ก็มีพี่ๆเอซีนเออแบบ บ้านใหม่ก็คงความแบบเป็นบ้านใหม่ไว้แต่ว่าต้องบอกเลยว่าบ้านใหม่นี่มันดูแลอย่างแห้งแรก็อยู่ข้างบนเนี่ยเวลาเฮายางไปอ่าฟุ่นหรือ,อยยงมันก็จะตกลงมาตามตามหล่องคลองแบบว่าแผ่นแผ่นใหม่เลาวทุกคนเบิกไหมเนี่ยแบบนี้ฝุ่นมันก็จะตกลงมาแบบนี้ทุกคนแล้วแต่ว่าบรสตีก็เลยแบบตีฝาเฮ็ดฝาอยู่ข้างหลังเพื่อบห้หงกัฟุ่นมันลงมาเวลาเฮานั่งอยู่ข้างหลงังนะแล้วก็อีกอย่างหนึง่งว่าบรสตีก็จะจะอะไร จะเห็ดให้แม่นะออและที่สำคัญกาหันก็คือในเรื่องของระบบไฟบอสตีก็เลยลองเดินสายไฟเบิ่งแหละแล้วก็เบิง่งสายไฟมันบูสึกว่ามันบมมีความัานใจและกาตองแบบบอสตีก็เลยเปลี่ยนไปซื้อมาใหม่สายไฟมันบ่ไในมาตรฐานนะตามบอสตีแบบใดใส่ยูไทยใดเห็ดยูไทยหรือว่าวิซาที่เราเรียนมายูไทย ก็เลยแบบเบเิ้งมันไม่มีมาตรฐานก็นเลยไปเสือเอาของที่มันมีมาตรฐานนั่นก็คือของไทยสายไฟของไทยน,นะทุกคนก่อนอื่นเลยวสตีไปทํางานอยู่ประเทศไทยซองพีพิ่ภัณฑมาเนี่ยซองปีอ่ะซองปีพอดีบวสตีก็ไปเฮ็ดงานต่อเติมนะทุกคนเกี่ยวกับเฮ็ดฟ้าเฮ็ดอ่าก็สาเหตห้องขัว้วเ็ดห้องน้ำอันยังลหลายๆอย่างหลายๆอย่างโค้งนาบ้านอ่าโค้งลังค่าเฮ็ดเคยจะได้เคาน์เตอร์ยังสินะ หลายๆอย่างหลายๆอย่างที่บอสตีสแล้วก็ได้วิชามาจากประเทศไทยนั่นแหละนะก็นี่แหละเฮ็ดให้เฮาได้ผู้ได้เฮ็ดอย่างหลายๆอย่างและที่สําคัญนี่คือเมคอินไทยแลนด์เนาะบอสตีใส่เป็นของของไทยหมดเลย <S <S เพราะว่าเอาตรงๆเลยอยากให้มันใช้ของดีไปก่อนอะ่ะเออมาตรฐานกันบบ,บอสตีกับบอสตีไม่มีเงินหรอกทุกคนแต่ว่าเฮาได้เฮ็ดแล้วก็เฮาก็อยากให้มันแบบดีอะ่ะนึกออกปะ เจ็บก็คือเจ็บเธอเดียวอ่ะประมาณนั้นนะเราจะมีแผ่นของยิปซัำของยิปลายนะทุกคนเมคอินไทยแลนด์มีเหมาะมีเหมาะกมียังคักแน่นะก็ถือว่าเป็นของมาตรฐานมีอ QR code มีเหมาะก็คักแน่นะทุกคนตามเหมาะก็ใช่นาะอือนย่ะก็ใส่ของดีๆไปเลย ทีบาสตีเจ็บใจแห้งหมดเียก็คือเดี๋ยวสีหายถ่ายทุกคนนะเบิ่งอันนี้คือของ TOA ก็ใส่เป็นของไทยนี่นี่คือด้านในทุกคนนี่คือด้านในนี่คือโครงฝาต้องบอกไว้เลยว่าโครงฝาที่บาสตีเห็นเนี่ยมันเห็ดในใหม่ทุกคนเห็ดในใหม่แล้วก็ก้อนที่จะอ่าก่อสามนี่บางต้นเซากับอาจจะประทอกันห่างกันสองเซนสามเซนมันเลยเบิ่งแบบ อ๋อย oh like ังเส้นแบบคือผนังนลยทุกคนเห็นหมผนังมันจะมีบอลนั่นแขบบอลนี่กว้างใช่นะตอนนั้นก็คือแบบสร้างบ้านๆแถวๆบ้านนี่แหละก็จะเฮ็ดกันน่นะมาซอยพอก็คือแบบมาเฮ็ดแบบวูบป่ากันนะนะเออกับบอติกับบัวบากันเออก็ตามดิตำเกิดเนาะแล้วก็โค้งฝาเนี่ยบอสตีจะเฮ็ดเขินอะไรใส่เข้ามาเฮ็ดแบบประหยัดเนี่ยบ่ไใดแบบมาตรฐานนี่ยังมากไม่เลย แต่ว่าแข่งแรกอ่ะมาสรทานก็คือไม่ถึงว่าบอดไซแบบตามแบบว่า60 40แบบเป๊ะๆนะอันนี้ก็บวัติเหตุ6 6สิบไปแล้วก็จะสเตปตัวนี้ก็จะเอาแผน่นฝาเนี่ยติดกับนี่เลยโค้งของบาทเลยทุกคนโค้งของบาทเลยแลว้วที่นี่ตัวนี้ก็จะเป็นสเตปที่2แล้วก็แผ่นปิดอีกอันนี้ก็คือบ่กง่ายๆก็เป็นวิชาที่เราเรียนมาจากประเทศไทยเลยก็แมนทุกคน พ่าที่ก่อนนาั้น,นกับไปทํางานแบบ mm. อยู่ในโรงงานนะเขากับแบบบ่มีอาชีพนะครับมาช่วงโควิดเลยแบบโหเห็ุเอียงเนาะปะ่ะเฮามาทางนี้เห็ุเอียงกับ่เป็นบ่มีวิชาชีพติ้มมือเลยนะงานเฮาบริเกี่ยวกับแบบอาชีพยังีงเหตุเกี่ยวกับผลิตซอสที่เฮาสิมาต่างโรงงานผลิตซอสมันเป็นไปได้บ่ลโมเมนตเนว,ว้ยละวัสทดีก็เลยโอเคหลังจากโควิดจบเดินทางไปรอบรอบเนี้ยรอบที่2องนี่ ก็คือตังปฏิญาณว่าโอเคเฮาซื้องงานนี้ยังเขาต้องให้งานนั่นนะ่ะมาเป็นอาชีพของเขาได้สามารถที่มาต่อยอดอยู่บ้านเขาได้บาสติก็เลยเลือกงานต่อเติมนะโอเคบาสติกะอะกับอะไรกับอะไรอ่าโมดอก,กับพ่อหู่กับเป็นอนะทุกคน <c oughs> กับเป็นเห็ดฝาเดินไฟเดินปะปะ๊าแล้วก็ก็สาบปูกระเบื้องผนังโอเคนะกับเห็ดได้เบิร์ตและสิ่งที่บาสติอยากจะ ทุกคนเบิ่งนะนี่คือสายไฟที่บอสตีกําลังเดินวาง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 ไหวจริงๆมันต้องมีถอนะ่อเนาะตามมาตรฐานดียก็คือว่าแล้วบอสตีก็เซฟตนทุนนะนะทุกคนก็พยายามดึงสายไฟมันห่างห่างห่างออกออกจากกันอ่าออกจากกันแล้วก็บอสตีก็วางสายไฟสายไฟเงีามานีเง่ามมาเรียบร้อยเลยเดวย้วางวางวางสายไฟเรียบร้อยแต่สายไฟเนี่ยมันรูสึกแบบมัน มันบ่มีความแบบทนทานทุกคนมันอูสอ้สึกแบบแปลกๆสำหรับบาสตีอะ่ะนึกออกปะบริษัทที่พลิตกับบอมีเมคอินเอีย e งกับบอมีอะ่ะนี่นี่มออกอก,กับบอมีนะมิต่เคียนบอกว่าเออเป็นสายไฟหรือวสายเคเบิลสองคู่หนึ่งแล้วก็ทนแรงดันได้3 0 0โวลต์แล้วก็ทนความร้อนได้70องศา นะแล้วก็ยังตัวเหลขกยังต่างๆบ่มีบอกว่าเมคอินประเทศนั้นเมคอินประเทศนี้นแล้วก็ตามมอกอรดวยว่าเหลขกํำกับอยังกับ,บ่บมีแล้วก็ในลักษณะที่สายไฟที่บอสตีกับเนี่ยมันรู้สึกว่ามั่นแบบอ่อนๆเกินไปอย่างทุกคนแต่เป็นลวดทองแดงด้ข้างในเนี่ยข้างในอ่ะจะเป็นลวดทองแดงทุกคนผมก็เลยแบบไม่มั่นใจอ่ะน่าจะไม่ปลอดภยัยเพราะว่าอย่าลืมว่าสายไฟเนี่ยเราจะเอาไว้ข้างบนตลอดเลย เวลาเราเปิดไฟเราก็ไม่ได้เปิดทุกวันหรอกแต่เราไม่ได้เปิดอยาวๆหรอกทุกคนแต่ว่าคือมันไม่มีความมั่นใจอ่ะนึกออกไหมเนี่ยอันนี้ก็เป็นสายไฟที่อันนี้อะต่อหลอดไฟเฉยๆทุกคนแต่ผมรู้สึกว่ามันมันไม่มาตรฐานน่มันมันไม่โอเคนะเห็นไหมสายก็จะเป็นสายเล็กๆแบบเนี่ยอ่อนๆยังไงไม่รู้มันรู้สึกมันมันไม่ได้มาตรฐานนะผมก็เลยแบบโอเคไปซื้อมาใหม่ดีกว่าและสายที่ผมซื้อมาใหม่คือ นี่มันต้องแบบนี้ถึงจะมีความมั่นใจบอกเลยโอเคนี่เห็นไหมผลิตจากอมตะานาครไม่ใช่ไม่ใช่มใชอมตะเคเบิลนะทุกคนเยวนะอืมมีระยะเมตรบอกเต็มเมตรน้ำหนักสามจุดหกกิโลแล้วก็ความยาวเจ็ดสิบเมตรเมกอินไทยแลนด์นี่ เห็นไหมแล้วก็มี QR Code แล้วก็มีเนี่ยประทับตา Export Only หรือว่าผลิตส่งออกนะทุกคนอืมและที่สำคัญกว่านั้นไม่ใช่แค่กระดาษมาแปะกระดาษมาแปะอาจจะแปะเออใครจะแปะก็ได้แล้วก็มาพับพับเอาใช่ไหมโอเคเดี๋ยวมาดูนี่เห็นไหม ATM อมตะเคเบิลนะครับอันนี้ไม่รู้แปลว่าอะไรสองคูณหนึ่งทนแรงดันได้สามถึงห้าร้อยโวลต์นี่เห็นไหมอันนั้นแค่สามร้อยเอง แล้วก็อุณภูมิเนี่ยสู้ได้ถึง70องศานะหมายถึงว่าความร้อนอ่ะสายไฟทุกคน make in Thailand export only ก็คือผลิตในประเทศไทยเพื่อส่งออกเท่านั้นอะไรประมาณนั้นเนี่ยอย่างนีอันนี้500กว่าบาท70เมตรทุกคนผมเอาแบบมั่นใจไว้ก่อนอ่ะเพราะว่าอย่าลืมว่าไฟตามที่พี่พี่ได้บอกว่าไม่ใช่พี่พี่ได้บอกว่ารอกในโลกออนไลน์ที่เราเห็นกันอะไฟไม่บ้านบ่อยมาก ที่ต่อปล,อปลอาวาคือหลักๆเลยนะหนึ่งถ้าบอกว่าใช้ไฟเกินผมว่าอันนี้น่าจะไม่ไม่ค่อยเกี่ยวสักเท่าไหร่นะถ้าเกิดว่าใช้ไฟเกินระบบตัดในบ้านเรามันก็ต้องตัดมันก็ต้องทํางานอะไรพวกใช้ไฟเกินอะไรประมาณเนี้ยทีนี้ผมคิดว่านะเรื่องสายไฟเป็นสิ่งที่สําคัญมากมันทนแรงดันไม่ได้สายไฟเปิดสมมุติว่า เราใช้ตู้เย็นใช้อะไรก็ได้ที่เราแบบมันใช้ไฟเยอะๆอะสายไฟมันร้อนอ่าไหมช็อตระเบิดเรียบร้อยนั่นแหละสาเหตุที่เกิดไฟไหม้และไฟไหม้อะบางบ้านอะไม่มีตัวตัดไฟนะอันนี้ก็เป็นตัวตัดไฟดูคนเป็นเครื่องเขาเรียกว่าอะไรเครื่องตัดกระแสฟไฟฟ้าอัตโนมัติอันนี้คือของไทยนะ อันนี้คือของไทยทั้งนั้นเลยของบริษัทไทยทั้งนั้นเลยทุกคนออันนี้คือกล่องตัดไฟโดยเฉพาะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัดอัตโนมัติอีกทีหนึ่งสองชั้นน่ะตัวนี้ตัวนี้ตัดอันนี้ก็ส่วใหญ่ตัวนี้จะตกก่อนเพราะว่าไฟมันจะมาชนตรงนี้ก่อนอ่าก่อนจะไปชนตู้ใหญ่จริงๆมีแค่ตัวเดียวนั่นก็เอาอยู่ละตัดได้แล้วทุกคน ก็นั่นแหละก็จะให้ทุกคนเห็นว่าเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่เดี๋ยวผมจะถ่ายพี่ๆทุกคนได้ดูอีกทีหนึ่งตอนเสร็จเนาะก็ได้ใช้วีซ่าเต็มตัวละทีนี้ทําก็อยากจะทําให้มันดีๆคนมาหาแม่คนมา,าเที่ยวมาเล่นมาหาที่บ้านเขาจะได้เห็นว่าโอ้โยสวยดีบางทีเขาอาจจะสนใจอยากจะให้เราไปทําใหออ้อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง นะครับแล้วก็ไอตัวตรงนี้พี่ๆอาจจะถามว่าทำไมตรงนี้ห่างกันคือผมวางระยะ2เมตรสีให้มันพอดีแล้วก็ตรงนี้ไม่ต้องใส่เยอะถ้าเราถ้าเราใส่แบบ60 60 60เนี้ยมันไม่ไหวทุกคนซีลายเนี่ยที่ผมถ่ายคลิปให้พี่ทุกคนได้ดูเส้นหนึ่งอะ48บาทอ่ะคิดดูผมหมดไป30เส้นแล้วตอนเนี้ยจริงๆ นั่นแหละมันทุกอย่างมันแพงอะผมก็เลยควบคุมงบอะทุกคนควบคุมงบควบคุมงบอันไหนที่มันไม่ได้ใช้หรืออะไรมากมายเนี่ยแต่แต่สายไฟผมอันนี้มากนะผมซีเรียสมากนะทุกคนสายไฟอะถ้ามันไม่โอเคถ้ามันไม่นี่ผมคือถ้ามันช็อตมันไหมมาคือมันหัยารณะเลยนะแล้วก็หลายๆคนอยากจะบอกว่าเออ มันก็มีตู้ตัดอยู่จริงๆถึงมันจะมีกล่องตัดนะเราก็ไม่ไม่โอเคอยู่ดีอะ่ะเราอยากจะใช้มันดีๆไปเลยะนะผมก็เลยโอเคผมจะดึงออกแล้วเนี้ยผมจะลากออกแล้วผมไม่เอาผมไม่มีความมั่นใจอะ่ะโอเคทุกคนคลิปนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งคลิปที่อยากจะถ่ายให้พี่ทุกคนได้ดูนะว่าสายไฟเนี่ยต้องต้องดูดีๆสินค้าในบ้านเนี่ยเราต้องดูเราต้องดูเป็นนะส่วนใหญ่ที่คนดูไม่เป็นก็โอเคหาราคาถูกอ หาราคาถูกเน้นราคาถูกนั่นนั่นอย่าลืมว่าไอ้ของที่มันถูกอ่ะบางทีมันอาจจะมีนะของถูกราคาถูกแต่ของดีก็มีมันอาจจะมีนะแต่ว่ามันก็ไม่เสมอไปทุกคนเราก็ต้องดูให้มันดีๆอ่ะที่สําคัญกนะคือดูดูให้ดีแต่คนที่ดูไม่เป็นก็อย่างว่าแหละก็ต้องก็ต้องไอ้นี่ไปก่อนทุกคน <c oughs> เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะจริงๆไอ้ตัวไม้ที่เราทําเนี่ยทุกคนเนี่ย ไอตัวไม้ถึงอ่ะเวลาระวางไปไกลอะ่ะมันจะไม่ค่อยตรงนะบางทีไม้มันจะมีความแบบบิดงอในตัวของมันอะ่ะเห็นไหมมันอาจจะตื้นเขินตื้นเขินนะครับแล้วก็ไอส่วนที่ผมจะติดแผ่นขึ้นไปเงนะติดขึ้นไปแบบเนี้ยมันอาจจะมีบางเส้นอะ่ะต่ําหรือสูงทีนี้ผมก็ต้องก็ต้องหาเขาเรียกว่าอนะไรตัวซีลน์เนี่ยมาติดไอตัวที่มันสูงอ่ะนะเออ ผมจะเอาตัวที่มันสูงเป็นหลักเอ,อ้ยเอาเอา,เอาตัวที่มันต่ำลงมาเป็นหลักก็ยากอยู่นะตีโครงฟ้าในบ้านบ้านไม้เนี่ยมันค่อนข้างยากนะทุกคนมันง่ายแต่ถ้าเกิดว่าโครงไม้ของเราอะ่ะมันมันเป๊ะเป๊ะเปะทุกอย่างอืนั่นแหละมันยาก สิ่งยากอยู่แต่ถ้าเกิดว่าเป็นบ้านปูนอะเอออันนี้ง่ายบ้านปูนอะง,ง่ายสำหรับผมนะสำหรับผมนลบ้านปูนอะง,ง่ายนะครับโอเคทุกคนสำหรับที่นี้ก็ขอตัวลาพ,พี่ทุกคนไปก่อนแม่ผมไปงานอีกหมู่บ้านหนึ่งไปกับหลานกับพ่อด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าตอนเสร็จจะเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวผมจะถ่ายแล้วก็อัปเดตให้พ,พี่ทุกคนได้ดูอีกทีน,นึงทุกคนหนาวมากตอนนี้หนาวบรรยากาศ24องศาแล้วก็มีลม,มทุกคนดูใบไม้นะ ลมพัดมาไปเ่ยโอ้โหต้องเข้าไปอยู่ในบ้านอนะมันเย็น <c oughs> จริงๆนั่งจิบกาแฟตรงนี้เหมาะเลยนะแบบเออนั่งแบบสัมผัสบรรยากาศมันไม่ได้แบบเออเขาเรียกว่าวุ่นวายเนาะมันไม่ได้วุ่นวายมไม่ได้อะไรแบบเง,เงียบๆธรมรมดาเสียงลมพัดเสียงไก่ขัน โอเคทุกคนไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย